วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูเมนูอาหารส่งท้ายปีของคนเมือง Bergen Norway มาดูว่าเมนูส่งท้ายปีแบบนี้เขากินอะไรกันสำหรับคนที่นี่นะคะ ถือว่าเป็น tradition food ของเขาค่ะ มาดูกันเลย นี่เลยค่ะ เมนูส่งท้ายปีเก่าคนที่ Bergen Norway เขาทานเมนูอะไรกัน มาแล้วค่ะสำหรับเมนูส่งท้ายปีเก่าแบบนี้ของคน Bergen Norway ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนลสวัสดีวันส่งท้ายปีแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะพาเพื่อนๆมาดูเมนูอาหารส่งท้ายปีของคนเมือง Bergen Norway มาดูว่าเมนูส่งท้ายปีแบบนี้เขากินอะไรกันสำหรับคนที่นี่นะคะ ถือว่าเป็น tradition food ของเขาค่ะ มาดูกันเลย นี่เลยค่ะ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าพวกเรานี่ก็คือซี่โครงลูกแกะรมควันเค็มนึ่งนะคะ จะใช้เวลานึ่งที่ราวๆสามชั่วโมงกว่าๆนะคะ นึ่งจนซี่โครงแกะเนี่ยเปื่อยนิ่มนะคะ แต่ว่าคืนก่อนหน้านี้ก็ต้องแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วก็รินน้ำทิ้งหนึ่งครั้ง แล้วก็รินน้ำออก แล้วก็นำมานึ่งแบบนี้นะคะสำหรับเมนูส่งท้ายปีของคนที่นี่ค่ะ หลายๆครอบครัวก็อาจจะกินแตกต่างกันไป ทานแตกต่างกันไปนะคะ บางครอบครัวก็จะกินเป็นซี่โครงแกะนึ่งหมูกรอบหรือว่าเป็นปลานะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ต้องรอดูว่าบ้านเราจะทานเมนูอะไรกันสำหรับวันต้อนรับปีใหม่ต้องรอดูจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีปีเก่าพร้อมแล้วที่จะต้อนรับปีใหม่ค่ะ ให้ดูไปแล้วเมื่อต้นคลิปนะคะว่าเมนูส่งท้ายปีเก่าคนที่ Bergen Norway เขาทานเมนูอะไรกันนะคะสำหรับเมนูของคนที่นี่ก็คือซี่โครงลูกแกะเค็มรมควันนึ่งนั่นเองค่ะ ถือว่าถือเป็น tradition food ของที่นี่นะคะ จะทานคู่กับมันฝรั่งต้มแล้วก็หัวคอราบี้บดนะคะ เขาเรียกกันว่าคอราบี้สตัฟหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะคะ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันปีใหม่ต้องรอดูว่าบ้านเรานะคะทานเมนูอะไรกัน โดยส่วนใหญ่แล้วคนที่นี่เมนูคริสต์มาสหรือว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ย ส่วนมากถ้าเป็นถือเป็น tradition food ของคนนอร์เวย์จริงๆเนี่ยเขาก็จะกินซี่โครงลูกแกะรมควันนึ่ง กินเอ่อปลา lutefisk หรือว่ากินซี่โครงซี่โครงหมูกรอบหมูกรอบอะไรประมาณนี้นะคะ คนที่นี่จะไม่ก็มีบ้างบางครอบครัวที่เขาทานไก่งวงนะคะ ไม่ค่อยเหมือนแถบอเมริกาหรือว่าโซนอื่นๆนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับเมนูส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของคนนอร์เวย์ต้องรอดูว่าเสิร์ฟมาแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะคะ พอทานอะไรเสร็จพอทานมื้อเย็นเสร็จก็ พร้อมแล้วที่จะดูพลุพลุที่นี่คือจะต้องบอกว่าอลังการมากๆเลยนะคะ บ้านแม่นุชก็ซื้อมาชุดใหญ่ไฟกระพริบนะคะสำหรับปีนี้ต้องรอดูค่ะ
มาแล้วค่ะสำหรับเมนูส่งท้ายปีเก่าแบบนี้ของคน Bergen Norway ค่ะซี่โครงลูกแกะเค็มรมควันนึ่งนะคะนึ่ง สามสี่ ชั่วโมง นึ่งจนเปื่อยแบบนี้นะคะ ทานคู่กับหัวคอราบี้สตัฟหรือว่าหัวคอราบี้บดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีซอสจากการนึ่งแบบนี้ แล้วก็ทานคู่กับอีกอย่างหนึ่ง มันฝรั่งนะคะ มีควันออกมาเพราะว่าร้อนนั่นเองจ้า ประมาณนี้นะคะสำหรับเมนูส่งท้ายปีค่ะสำหรับเมนูพรุ่งนี้เพื่อนๆก็ต้องรอดูว่าบ้านเรานะคะ ครอบครัวคุณแม่คะจะทานอะไรกันค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูคลิปหน้าสำหรับพลุนะคะจุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่คนที่นี่คือจะบอกว่าอลังการมากเรื่องพลุนะคะพลุส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่ค่ะ ต้องรอดูนะคะ คลิปนี้ก็ร่ำลากันไปพร้อมกับเมนูซี่โครงลูกแกะรมควันนึ่งแบบนี้มาเด้อกินนำกันจ้าแซ่บๆจ้าทานแบบนี้ล่ะค่ะซี่โครงลูกแกะนึ่งนะคะ หัวคอราบี้บดมันฝรั่งจ้า